ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉาม
ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ครับเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นนะครับ
ในนามของข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย รวมทั้งประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่า ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเทวาปัญญาบุญ นายอำเภอเชียงม่วน ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติ
จะประพฤติปฏิบัติ
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
ตามรอยพระยุคลบาท
ตามรอยพระยุคลบาท
จะมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
จะมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
ปัญหาของชาติ
ปัญหาของชาติ
และประชาชน
และประชาชน
เสริมสร้างคุณประโยชน์
เสริมสร้างคุณประโยชน์
ให้แก่แผ่นดิน
ให้แก่แผ่นดิน
โดยยึดมั่นในหลักธรรม
โดยยึดมั่นในหลักธรรม
และความถูกต้องตลอดไป
และความถูกต้องตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ต่อไป จะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ซึ่งแบ่งออกเป็นสามชุด ลำดับแรกขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติในชุดที่หนึ่งนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ ชุดที่หนึ่งก็คือท่านที่ได้บัตรสีชมพูนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายจตุปัจจัย ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติในชุดที่สอง ขอเรียนเชิญครับ ชุดที่สองก็คือชุดที่ได้รับบัตรสีฟ้านะครับ
ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปโสยะถา สันโทสัพพะโรโควินันตรายโยสุขีติกา ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจโภ ภลวัฏโกวันหวัฏโกสุขวะ
ครับก็ได้รับแจ้งนะครับ อีกสักครู่ ใช้เวลานี้นะครับประชาสัมพันธ์ในเรื่องกิจกรรม ในวันนี้นะครับในวันนี้กิจกรรมหลักๆของพสกนิกรชาวไทยมีอยู่สามกิจกรรม
มะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาโดยยิ่งซึ่งพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินา สักกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ ภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา สีเลนะสุขติงยันติ
กาเม
สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติ
ข้าพระพุทธเจ้า นายเทวาปัญญบุญนายอำเภอเชียงม่วน ในนามพระสงฆ์นิกรทั้งหลายในจังหวัดพะเยา ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้มาจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมในวันนี้ ล้วนมีจิตโสมนัส และจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระ
ปลาสินปัลลังเกสีเสปะวิโภคะเลอภิเสเกสัพพโพธานัง สุโมโตจะสุยิตังธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง
สัพวินาสายะปริตังตูทมังคลัง วิปติปฏิปหายะสัพพสัมปัตติสิทธิยาสัพพพยะวินาสายะปริตังตู
ลำดับต่อไป ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญคุณสังคมสืบแสง ครับ ครับขอกราบนิมนต์
กันทังสาเสนังนรินทังพะทันตุง ภริตวานุภาโวสหารคันตุติ ตา ธรรมัสสวนกาโลอายัมพัทธ
อะระหะโต
สัม
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิ พุทธังสาร
นังคัจฉามิ
สัพพุสปันทายโกกากุสันโทสนาวะโหโกนาคามโนรัญชาโหกาสะปุสิเต
ติเมพุทเทอาหังวันทามิสัพพะทาเตสังยเนนะสีเลนะขันติเมโตทัสโสโยวิยัตตัสสะสัทธุทัสสิสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคานิยานิโกธัมมะทาลสะทานิสันตวะ
เตชะสะเตชยสิเตโหตุสัพพันตรายจะวินาสเมโน
วิสุท
สัมมาสัมพุทธติเตโนนะโมโอปะทายะละนะสาระตานาตยสัสสะ
ธิ
นะโมโอมหาเต
จะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปฏิสาวโสจะโปเปจักตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังบาหุสัจจะสิปัญญาเวนโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาหิเมเมตังเมตังเนนะปันเตหิเมสัพพยพุทเตหิเมเมตังเมตังกันนะ เอหิเมเมตังเมตังทิปะตังเอหิเมจตุปะเตหิสิมามังหิสิภาหุปะโนสัพเพสัตตาสัพเพปันนาสัพเพพุทธาจักเกวะลสัพเพปัตตาลานิปัสสันตุมากิจิปะปะมะกะมะอัปปะมะโนพุทโธอัปปะมะโนธัมโมอัปปะมะ
ขอกราบขอบคุณ ทุกท่านนะครับ
สี เลสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุเป จยสวาสตวาสาจะอายุจะเชวสิเทภวันตุเตภวตุสัพ
นั นทิวันโน เอ วันตวังวิชโย อิสยาสุชยมังคะเลอภราชิตปัลลังเกสีเสปนวิโภ คะเล อภิเสเกสัพพพุทธ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ภาคส่วน นะครับอันนี้ก็เป็นพิธีที่สองละนะครับ
ใช่ลำก็ตามมาหาไปร้อยเด้อถ้าลำก็ตามมาหาไปร้อยเด้อ ภายในวันนี้นะ วันนี้
นี่วันเดียวอ่ะ เพราะว่าดาบร้อยเนี่ยมีกี่วันนั่นไหน
มันกินไทยงูมาแล้ว มันกินไทยงูมาแล้ว
ร้านนี้โคตรไม่ได้นะ